มาดูซิว่าเราจะวิ่งไวแล้วก็เตะกระสอบทรายแรงจริงหรือเปล่าไปดูกัน ตอนแรกเราต้องมีเกลือ มะนาวแล้วก็น้ำ แรกมาหั่นมะนาวก่อนเลย
อันนี้คือการทำให้เรามีแรงใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับผมต้องลอง
จะจริงหรือเปล่านะครับมันคือสูตรการทำให้มีแรง มากขึ้นโอ้โห อาจจะมีแรงมากขึ้นหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับ
แบบนึงครับ ดูกัน
อู้ อู้ อู้
อ่ะเราทดสอบวิ่งกันครับ ไปครับผม
เฮ้ย ไปไหนครับไปไหนมาครับ
ผมไปวิ่งมาครับเดี๋ยวผมขอไปนู่นกันครับ
ไปไหนครับ
ไปขี้ครับ